สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศของ กรณีศึกษางานของหลักสูตรนักศึกษาหลักสูตรปปร รุ่นที่ ยี่สิบสาม หรือหลักสูตร การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงนะครับซึ่งในหลักสูตรนี้ครับก็ จะมีการแบ่งกลุ่มเป็นสิบบ้านด้วยกันซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยประเด็นหลัก ของโจทย์ของรุ่นนะครับคือเรื่องของการ หาคำตอบสำหรับเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ซึ่งแต่ละบ้านก็ไปกระจายในเรื่องของความเหลื่อมล้ำว่ามีมิติไหนบ้าง วันนี้ประเด็นของทาง รายการนะครับก็มาถึงบ้านราชวิถีนะครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> ขออภัยครับบ้านบำรุงเมืองนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใน ระบบ เอส เอ็ม อี ไทย ซึ่ง ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงทุนจะเป็นอย่างไรวันนี้แขกรับเชิญซึ่งเป็นนักศึกษาของรุ่นนะครับของบ้านบำรุงเมืองก็ได้แก่คุณ ดุสิดาทัพวงศ์ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการทั่วไป บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยซึ่งหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับแล้วก็ท่านที่สองได้แก่คุณวิทยาติรณประกิจนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไฮควอลมัลติมีเดียนะครับสวัสดีท่านทองซ่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ในภาพใหญ่ของของหลักสูตร เรื่องของความเหลื่อมล้ำ
ครับ
แต่วันนี้บรรยากาศที่เราจะให้สาระความรู้แก่ท่านผู้ชม ก็ในมิติน่าจะเป็นมิติของเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของความเหลื่อมล้ำของ เอส เอ็ม อี ในการเข้าถึง
แหล่งเงินทุน
แหล่งเงินทุน
ค่ะ
ครับ
ทำไมในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ย มันเป็นความเหลื่อมล้ำหรือเป็นประเด็นใหญ่ครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเรียนนะคะ
ครับ ครับ
อันดับแรกเนี่ยพอเราพูดถึง เอส เอ็ม อี เนี่ย
ครับ
เราอาจจะสงสัยว่า คนกลุ่มไหน คนแบบไหน
ครับ
ขออนุญาตเรียนว่าเรามีนิยามว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยคือกลุ่มที่มีการทำรายได้เนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ไม่เกิน ห้า ล้านบาทต่อปี
เป็นคนกลุ่มเล็ก
สะ อ่าเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยเขาถ้าเทียบผู้ประกอบการในประเทศทั้งระบบเนี่ย
ครับ ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีฐานของทรัพย์สินเนี่ยต่ำแต่เป็นคนกลุ่มใหญ่เกือบจะ
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เก้า สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ที่เรียนว่าต้องมีนิยามเนี่ยเพื่อจะคัดตัดให้เห็นชัดว่าเอส
อ๋อครับ ครับ
เอ็ม อี คือ เอ่อ คนที่สามารถหารายได้ได้สูงสุดถึง ห้าร้อย ล้าน
อืมอืมอืม
แต่ว่าจ้างงานได้ไม่เกิน สองร้อย คน
ครับครับ
แต่ว่าสามารถที่จะไหลลงมาจนถึงต่ำสุดเป็นกลุ่มหาบเร่แผงลอย
ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วกลุ่มนี้เนี่ยทำไมถึงถึงต้องมาพูดถึงถึงสำคัญจำเป็น
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นว่าเขามีสัดส่วนถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ประมาณ
ครับ ครับ
สาม ล้านราย
ครับ
ในขณะที่ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยมีประมาณแค่ หกพันห้าร้อย ราย
อ๋อถ้ากับว่าในการศึกษาเนี่ยเน้นในกลุ่มผู้เอ่อเอส
เอส เอ็ม อีเท่านั้น
เอ็ม อี ขนาดย่อม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีรายได้ไม่เกินห้าล้าน
อ่าห้าร้อย
ห้าร้อยล้าน
ล้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ห้าร้อย ล้านเนี่ยจะมีสัดส่วนที่ต่ำมากจริงๆแล้ว
ครับ
เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่อะ
ใช่ครับ
จะเป็นกลุ่มฐานรากมากกว่า
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดูประเด็นว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำตรงเนี้ยมันมีไหม มันคืออะไร
ครับ
แล้วเราก็พบว่ากลุ่มฐานรากเหล่านี้เนี่ยเขามีความไม่เท่าเทียมในเรื่องของ
อืม
เวลาจะไปประกอบอาชีพ
ครับครับ
จะหาเงินทุนได้ยังไง
ครับครับ
คราวนี้เราก็เลยมาศึกษากันว่างั้นรูปแบบหรือเนื้อหาของความเหลื่อมล้ำเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เราก็พบว่า หนึ่ง เหลื่อมล้ำในเรื่องขององค์ความรู้ในการที่จะไปประกอบอาชีพ
ครับ
เขาอาจจะไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะมีการบ่มเพาะตัวเองที่จะไปทำการแข่งขันหรือวันที่โลกเปลี่ยนอย่างที่เกิด
อืม
disrupt มาในปัจจุบันเนี่ยเขาจะปรับตัวยังไงกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
เขาจะไม่มีจุดนี้ ประเด็นที่สองที่เป็นหัวข้อที่กลุ่มบำรุงเมืองเราทำกันก็คือในเรื่องความเหลื่อมล้ำในการที่เขาจะได้เงินทุนมาดำเนินกิจการยังไง
อืม
ซึ่งอย่างที่เรียนนะคะว่าพอเขาเป็นกลุ่มขนาดที่ฐานรากพอสมควรเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สิน
ครับ
เวลาเรากู้เงินเราต้องมีทรัพย์สิน
ต้องมีหลักทรัพย์
มา back up
อ๋ออืม
ครับ
ถูกไหมคะ ธนาคารถึงจะปล่อย แต่เมื่อกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ขนาดย่อมมากๆเนี่ยเขาไม่มีสิ่งนี้
อืมอืม
พอไม่มีสิ่งนี้เนี่ยทุนที่เขาจะไปหาได้คือถ้าไม่ใช่ในครอบครัวเขาต้องไปหาทุนนอกระบบ
ครับ
ต้นทุนมันก็จะสูง
อันนี้เป็นปัญหาของชาติเลยทุนนอกระบบ <laughs>
ใช่ แล้วก็ <laughs> ประเด็นที่สามคืออ่ะอาจจะมีคนที่เข้าไปได้แล้ว แต่คนที่เข้าไปได้แล้วเนี่ยพบว่าเขาไม่มีอำนาจในการต่อรอง
ครับ
เนื่องจากว่าความที่เขาขาดทั้งหลักทรัพย์ ขาดทั้ง statement ในการที่จะโชว์ความแข็งแกร่งของธุรกิจเนี่ย
อืม
เมื่อเขากู้แบงค์ได้เนี่ย แบงก์ก็จะต้องมีการชาร์จอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่ารายใหญ่
อืมอืม
แล้วก็จะเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน สาม ล้านคนเนี่ย เอส เอ็ม อี ที่กู้เข้าไปในระบบแบงก์จริงๆได้เนี่ยมีเพียงแค่ประมาณ ห้าแสน Account ห้าแสน บัญชี
โอ้
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต่ำมากอีก สองล้านห้า คือคนที่ยังเข้าไม่ถึง
ครับ
แล้วมันก็ยังมี เอส เอ็ม อี นอกระบบที่เป็นเช่นหาบเร่แผงลอยที่เราเห็นเขาขายของขาย
อยู่ในส่วนเหลือของสองล้านห้า
โน อยู่นอกสามล้านออกไปอีก
นอกนอกสามล้านอีกโอ้โห <laughs>
แต่ แต่ต้องเรียนนะคะว่าทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าถ้าดูจากความสามารถในการสร้าง
ครับ ครับ
รายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติคือตัวจี
ครับ
ดี พี เนี่ยเอส
ครับ
เอ็ม อี เนี่ยสร้างได้ถึง สี่สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ค่ะนี่นี่ก็เลยเป็นหัวข้อที่
เกือบครึ่งของ จีดี พีประเทศไทย
ที่ที่เราสนใจแล้วก็นำมาศึกษาแล้วก็มาสังเคราะห์ว่าปัญหาของเขาเนี่ยคืออะไร
อืม
ค่ะ
แล้วคุณวิทยาเจอประเด็นของความเหลื่อมล้ำในกลุ่มพวกเรานี้ยังไงบ้างไหม
ครับ เออเยอะครับ เพราะว่าเราผมได้มีโอกาสลงไปทำ
ครับ
focus group แล้วก็ interview กับผู้ประกอบการรายย่อย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเราก็เข้าไปถึงเป็นร้านค้าเลยเป็นเป็นร้านที่เขาไม่มีร้านค้าแบบเป็นกิจลักษณะ
อืมอืม มีมีการเข้าถึงแบ่งเป็นสองกลุ่มไหมครับกลุ่มที่ที่แบบไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลยกับกลุ่มที่อ่ามี statement มีหลักทรัพย์
ใช่ครับคือเอ่อคือผมจะขยายภาพนิดหนึ่ง คือเอสเอ็ม
ครับครับ
อี บ้านเราเนี่ยถ้าเราจะมองให้ชัดขึ้นมันจะเป็นมันจะแทนด้วยไดอะแกรมเป็นทรงสามเหลี่ยมพีระมิด
ครับ อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ด้านล่างสุดเนี่ยมันคือไมโคร
ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็น S ไซส์ S ไซส์
ครับ
M และไซส์ L เพราะฉะนั้นไอ้บนยอดเนี่ยก็คือไซส์
อ๋อ
L เนี่ยมันเหลือนิดเดียว
แสดงว่ามีต่ำกว่า S อีกคือ
ใช่ครับ
ก็
เป็น
มันจะเป็น
คือ
Mass
เริ่มตั้งแต่ไมโคร เอส เอ็ม อีไซส์ไมโครไซส์
<laughs> ครับ
S ไซส์
ครับ
M และไซส์ L
อืมอืม
ฐานล่างก็คือกลุ่มไมโคร
ครับครับ
มันไม่ใช่แค่ฐานที่กว้าง
ครับ
ความหนาของชั้นล่างเยอะๆด้วย
ครับ
มันหมายความว่าไอ้ข้างล่างพัฒนาขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ครับ
รอดน้อยมาก
อืม
คือตัวเลขที่เรามีเยอะๆเนี่ยโอกาสขึ้นไปถึง
อืมอืมอืม
top เนี่ย
ครับ
เหลือนิดเดียวเองครับ
ครับ
ปัญหามันคืออะไรอย่างที่เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเราพบว่า
ครับ ครับ
อันที่หนึ่งเลยการทำธุรกิจมันต้องใช้เงินหมุนเวียน
เงินทุน
ใช่ครับ ทีนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีปัญหามากๆในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับ
เราก็เลยไปสัมภาษณ์เขาแล้วเราได้เราคำตอบหนึ่งที่ได้ผมได้อยากได้ข้อสรุปตรงนี้ก่อนก็คือว่า ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากความเท่าเทียม
ครับ อ๋อ
งงไหมฮะ ผมเอ๊ะทำไมมันเกิดจากความเท่าเทียม ความเท่าเทียมคืออะไรที่ว่าความเท่าเทียมที่ว่าก็คือการใช้เกณฑ์มาตรฐานเดียวในการพิจารณาการปล่อยสินเชื่อ
เกณฑ์เดียวกับทุกระดับ
ทุกระดับ
นั่นคือปัญหา
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่างที่เมื่อกี้พี่นกเขาได้เรียนไว้แล้วว่า
<laughs> ครับครับ
มันมีปัญหาทั้งการขาดความรู้มีทั้งในเรื่องของการขาดหลักทรัพย์มีทั้งในเรื่องของการ
ครับ ครับ
ต่อรอง
การต่อรองอำนาจต่อรอง เพราะฉะนั้นรายเล็ก
อืม
ๆ เหล่านี้แหละ คือรายที่ไม่มีพวกนี้เลย
อืมอืม
แต่แบงก์กลับไปมองว่า เอ้ย นั่นแหละ ใช้มาตรฐานเดียวไปเลย
ใช้เกณฑ์กลาง
ใช่ ถ้าเรามองเป็นการตลาด แบงก์ทำตลาดแบบ mass marketing
แบงค์ป้องกันความเสี่ยงตัวเองกว่า
ป้องกันความเสี่ยง ต้องการธุรกิจ ต้องการกำไรสูงสุดต้องการความเสี่ยงน้อยที่สุด
<laughs> ครับ อ่า
มองเป็น mass ไปเลยใครมีปัญญาเดินเข้ามา
ครับ
ใครไม่มีคุณออกไป
ครับ
ดังนั้นในมุมเนี้ยผมก็เลยมองว่าถ้าณจุดนี้ผมว่าเอ้ยอย่างนี้มันก็เท่ากับว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา เอส เอ็ม อี ไทย
อืม
ในการจะก้าวไป แล้วมันก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจที่เศรษฐกิจไทยที่สำคัญด้วย
ครับครับ
ครับ
ผมฟังดูเหมือนกับตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่ใหญ่สุดคือ Micro เอส เอ็ม อี นะเนี่ย
ใช่เอส
ค่ะไมโครกับ small ที่ที่ใหญ่สุด
เอ็ม อี กับ L ใช่ไหมครับ อ่าอ่ากับสม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณวิทยาบอกเนี่ย ฐานมันก็กว้างแล้วก็มีความลึก
ครับ
แล้วจริงๆที่ซ่อนอยู่ในไมโครเนี่ยยังมีสิ่งที่เราได้ยินเรียกกันว่านาโนพิ
ใช่
เออ
โคอะไร
<laughs>
มีนาโนอีก
แบบนี้ ซ่อนอยู่ในกลุ่มนี้
พวก
ครับ
เนี่ยเยอะมาก
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ครับอย่างนี้ในเรื่องของประเด็นของปัญหาเอ่อนาโนก็ดีไมโครก็ดีแล้วก็
ใช่ใช่
small ก็ดีเนี่ย ปัจจัยที่เป็นปัญหาก็เป็นปัจจัยไอ้ตัวเดียวเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามันมีปลีกย่อยของปัจจัย
คือถ้าในมุมของแต่ละธุรกิจนะมันอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างเช่น
ครับ ครับ
ไลฟ์สไตล์
ครับ
ผมยกตัวอย่างที่ผมไปสัมภาษณ์เขาเป็นร้านค้าเราก็ถามเขาว่ายอดขายคุณวันเท่าไหร่เขาบอกเฉลี่ยเอเวอเรสต์วันละห้าหมื่น
อา อือ ๆ โอ้ วันละ ห้าหมื่น
เดือนละล้านนะครับทำไมคุณไม่ไปกู้แบงก์อะผมไม่มี statement เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเงินหมุนเวียนวันละห้าหมื่นไม่มี
อืม
statement อ้าว
อือ ๆ ๆ
ผมตอนเช้าผมไปซื้อตลาดซื้อของเข้ามาเป็นวัตถุดิบผมจ่ายเงินสดผมเย็นเย็นผมต้องเคลียร์เงินลูกน้องผมจ่ายเงินสด
ครับ อา ครับ
ผมไม่มีธุรกรรมอะไรที่ต้องไปสินเชื่ออะไรทั้งสิ้น
ครับ ๆ
และที่สำคัญเงินที่เหลือผมต้องไปจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบก่อน
อือ ๆ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มี loyalty สูงมากนะ
แต่ก็ยังมีศักยภาพอยู่ เพราะว่ารายได้ต่อวันเยอะ
ใช่ แต่ไม่มี statement โชว์
อืม
พอไม่มี statement โชว์ปุ๊บไปที่แบงค์ไหนคุณดู statement เฮ้ยผมขายได้แค่คำพูดไม่พอครับก็เท่ากับว่ากลุ่มนี้เข้าไม่ได้แล้ว
อ๋อ อา
แล้วเขาก็จะไม่รู้ด้วยว่าต้องไปทำยังไงต้องทำ
ครับ
statement ยังไงต้องเดิน statement ยังไง
ครับ ครับ
ไม่เอาอะโทรกริ้งเดียวได้แล้ว
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยแพงไม่เป็นไรเขามีปัญญาจ่าย
มีหลายกลุ่มอาชีพไหมครับที่เข้าไปดูพวกนาโน ไมโคร
เอ่อที่ผมไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มร้านอาหาร
นอกจากร้าน ร้านช็อปเนี่ย ร้านอาหาร
ครับแต่ว่าอย่างเช่นถ้าอย่างพูดคุยธรรมดาไม่เชิงเป็นทางการเนี่ยอย่างเช่นพวกวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ครับ อาๆปัญหาวินต้องใช้ทุนไหม?
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ผมว่า แค่แค่คำว่าทุนของเขาคือแค่กินอยู่
กินอยู่
ใช่แค่วันนี้มีลูกค้าพอแล้วมีรายรับพอที่จะไปซื้อของเข้าบ้านหรือเปล่า
แล้วก็เติมน้ำมัน
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าอย่างนี้เนี่ยมองไปในระบบอาจจะเป็นในเรื่องของแค่แค่ personal loan
อ๋อ เป็น Personal Loan ครับ
ใช่ ครับ
ครับ
แต่ก็ต้องเรียนว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามี
ครับ
loyalty สูงในการ
ครับ
จ่ายหนี้ก็จริง
ครับ
แต่รูปแบบที่คุณวิทยาบอกว่าเราใช้มาตรฐานที่เท่าเทียมกันเนี่ยแล้วเราไปทำกับเขาซึ่งหารายได้วันต่อวันเนี่ยแล้วบอกเขาว่าพอสิ้นเดือนเนี่ยค่อยรวบรวมเงินมาจ่ายหนี้เนี่ยเขาไม่มีเหลือ
อือ
ใช่
เพราะว่ามันเงินเข้าเงินออกหมดในแต่ละวันเนี่ยค่ะ
ใช่เขาไม่มีระบบบัญชีอ่ะ มีมาถึงใครมาจ่ายก็ต้องจ่ายไม่มีระบบบัญชี
อืม
ค่ะ
อันนี้คือปัญหาที่สร้างความเหลื่อมเหลื่อมล้ำ
นี่คือธรรมชาติธรรมชาติของคนที่ประกอบธุรกิจในระดับไซส์แบบเอ่อไมโคร
ครับ ครับ
ครับ
และส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายที่ ที่ไป เอ่อ ทำการ เอ่อ สนทนาหรือสัมภาษณ์เนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ?
ที่ต่างจังหวัดก็มี
อ๋อ มีต่างจังหวัดด้วยครับ
อย่างพี่นกมีมี
ค่ะ
โอ้
กลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ขึ้นมานิดนึง
เราเราก็ไปคุยกับเช่นเอ่อเขาทำสวนสวนแล้วก็ส่งขาดทำแปรรูปน้ำมะนาว
พวกเกษตรกร อือ ๆ
หรือบางคนเนี่ยทำพวกยาแผนโบราณ
อืม
พวกนี้เนี่ยเวลาที่ถ้าจะเดินไปแบงค์เนี่ยแบงค์ถามสิ่งที่คุณวิทยาบอกเนี่ย statement เขา
ส statement อันดับแรก <laughs>
เขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่มีหรือถามว่าแผนธุรกิจคืออะไร
อา ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีเลยใช่แผนธุรกิจก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่รู้
<laughs> ครับ
ใช่
ครับ
ถ้ากับเรื่องของความรู้ก็เป็น
ค่ะ
เป็นปัญหา เป็นปัญหาหลักประการหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าง อย่างกลุ่ม small กลุ่ม media กลุ่ม large พวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของแผนธุรกิจอะไรใช่ไหมครับ?
ใช่
คือต้องต้องบอกว่าอาจจะเป็น medium size ใหญ่ขึ้นไป
ขึ้นไปครับ
ครับ ครับ
เขาเขาถึงจะมีเงินจ้างที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับ ครับ
ใช่ครับ
มาช่วย guideline มาช่วยคิดช่วย
ครับ
และที่สำคัญก็คือเรื่องของหลักหลักหลัก
เขียน หลัก
หลัก
ทรัพย์
ประกัน
ประกันหลัก
หลักประกัน
ใช่หลักทรัพย์ของตัว
ทรัพย์
หลักทรัพย์ค้ำประกัน
เขา
แล้วอำนาจต่อรองก็เป็นปัจจัยสำคัญเหรอครับ?
คือขออนุญาตเรียนแบบนี้ว่า ถ้าถ้าคุณจะกู้เงินแบงก์คุณไม่มีเงื่อนไขภาคบังคับที่ธนาคารต้องการเลยเนี่ยคุณจะเอาอะไรไปต่อรองกับเขาเพราะแบงก์ก็ไม่รู้จะไว้ใจคุณได้ยังไงว่าพอถึงเวลาจ่ายหนี้จะจ่ายด้วยอะไร
ครับ อืม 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 อืม
คุณไม่เคยมีสถิติว่าคุณมีรายรับเท่านี้มีรายจ่ายเท่านี้มีเงินเหลือส่งเงินต้นและดอกเบี้ยเท่านี้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะให้องค์ความรู้อันนี้แต่ต้องเรียนว่าพอรูปแบบมันซับซ้อนขึ้นไปนิดนึงคนระดับฐานรากเขาก็เขาก็คือ
อืม อืม
ก็ไม่รู้ละ
เข้าไม่ถึงเข้ายาก
การให้ความรู้ของภาครัฐเนี่ยมันเหมือนกับเอ่อมีเกณฑ์เดียวเหมือนที่คุณวิทยาพูดหรือเปล่าว่าเอ่อเกณฑ์ของการการแบงค์ให้กู้เป็นเกณฑ์เดียว การให้ความรู้ของภาครัฐก็คือกลุ่มมันมีหลากหลาย แต่ถ้าใช้เกณฑ์เดียวในการให้ความรู้เท่ากับว่าความหลากหลายความแตกต่างเนี่ยการรับของเขาไม่สามารถที่จะรับหรือเข้าใจได้หรือเปล่า
อืมประเด็นที่ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าภาครัฐเนี่ยจริงๆทำทำทำในแต่ละภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมละแต่สิ่งที่ขาดคือความเป็น
ครับ
one stop service
ว่าออกขาด one stop service
ใช่เขาไม่มีการลิงก์ข้อมูลทั้งหมดเข้าไป
อืมอืม
เช่นสมมุติจะสอนเรื่องเทคโนโลยีทางการผลิตคุณก็พูดเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ถ้าสมมติคุณสามารถต่อเชื่อมแบบว่าเมื่อคุณมีเทคโนโลยีทางการผลิตแบบนี้แล้วคุณต้องการเครื่องมือเครื่องจักรคุณต้องการเงินทุน
ครับครับ อืมอืม ครับ อืมอืม
คุณจะต้องไปทางไหนต่อ
ครับครับ
คือถ้ามันมีทางเป็น one stop service ไปผมว่ากลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มผู้ประกอบการอาจจะเดินทั้งเส้นก็ได้ครับ
ครับ ครับ เมื่อเมื่อกี้คุณดุษฎามีพูดว่าอ่าโลก disrupt เทคโนโลยีที่มีพัฒนาการเข้าไกลตรงนี้เนี่ยพอเราเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องของเทคโนโลยีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วการเข้าถึงการสัมผัสกับผู้คนในระดับไมโครก็ดีนาโนก็ดีเป็นปัญหาใหญ่ไหมครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าคนที่พอมีกำลังเขาจะปรับตัวได้เช่นรูปแบบการขาย
ครับ ครับ
จากที่เคยมีหน้าร้านเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปช่องทางการขายอาจจะใช้โซเชียลมีเดีย
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งอันนี้การให้องค์ความรู้กับภาครัฐเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่อย่างที่คุณวิทยาบอกพอมันไม่มี one stop service
ครับ
คำว่า one stop service เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้
อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเรื่องเงินทุนที่เรากำลังพูดถึง
ใช่
แสดงเงินเป็นหัวใจหลักเลย
มันเป็นหัวใจหลักจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่านโยบายของรัฐเนี่ยคือให้สถาบันการเงินทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
ส่งเสริมการปล่อยกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี แต่ในทางปฏิบัติถ้า เอส เอ็ม อี คนนั้นขาด
ครับ
ขาดคุณสมบัติขาดหลักประกัน
อืมอืม
จะทำยังไง
อืมอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่องค์กรที่ชื่อว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเป็นคนค้ำประกันให้กับเอสเอ็ม
ครับ อ๋อค่าประกันครับ
อีที่ขาด
ครับ
ขาดหลักประกันเหล่านี้รัฐบาลก็เลยใช้ช่องทางนี้เป็นตัวปิดปิดความปิดช่องว่างปิดแกปว่างั้นถ้า เอส เอ็ม อี ต้องการเงินทุนแต่คุณไม่มีหลักประกันอยู่เลยหลักทรัพย์คุณไม่พอเท่ากับหนี้ที่คุณอยากกู้เนี่ยขอให้มาใช้บริการจากบสย.
อืมอืมอืม อืม แล้วกลุ่มไมโครนาโนสามารถใช้บริการบสยได้ไหมเอาใช้ได้เหมือนกันเหรอ
ใช้ได้ค่ะ ซึ่งต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าบสยเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกคนอาจจะเอ้ยชื่อยาวเลยจำยากแต่จริงๆแล้วถามว่าผลงานทำอะไรไป
ครับ จำยาก
เราตั้งมาเกือบ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว แล้วก็ช่วยปล่อยการค้ำไปเนี่ยวงเงินเกือบประมาณ
อืมอืม
หนึ่ง ล้านล้านละ
อืม
ช่วย เอส เอ็ม อี ได้ ห้าแสน รายแต่
ครับ
เมื่อกี้ก็แจ้งไปแล้วว่า เอส เอ็ม อี มีถึงตั้ง สาม ล้านรายเพราะฉะนั้นข้อจำกัดก็คือเอ่อถ้าจะให้มีการบูรณาการระหว่างการให้ความรู้กับการให้เงินทุนเนี่ย
เยอะครับ อืม
ทำงานคู่ขนานกันแบบนี้น่าจะประสิทธิภาพน่าจะดีกว่า
อืมอืม อืมอืม
กับประเด็นที่สองก็คือว่ามีดีมานด์จาก เอส เอ็ม อี เนี่ยอีกเยอะมาก
อืมอืม
ที่อยากได้เงินทุนอยากไปแบงก์ไม่อยากไปนอกระบบ
อืม
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยด้วยข้อจำกัดของการจัดสรรงบประมาณก็ทำให้ในแต่ละปีเนี่ยเราก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุด
อืมอืม ครับ ครับ
ตามตามวงเงินแล้วก็ตามศักยภาพของขององค์กรว่าจะช่วยได้ยังไงค่ะ
ครับ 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 ผมฟังดูเหมือนกับว่าปัญวันนี้ปัญหาการเข้าถึงเนี่ยพอ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าระดับไหนไม่สามารถเข้าถึงได้แน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ย กระทบถึงครอบครัว
ใช่ครับ
ถูก
และหลายๆครอบครัวเป็นปัญหาระดับประเทศได้เช่นเดียวกันเนี่ย
มันก็นำไปสู่ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นด้วยอาชญากรอาชญากรรม
ครับ ครับแล้วการเดินเข้าไปหาคำคำตอบเพื่อที่จะหาคำตอบเนี่ย ความเหลื่อมล้ำเนี่ยหลังจากการสัมภาษณ์เนี่ย ได้คำตอบที่หลากหลายไหมครับแนวทางที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหา
เราก็ก็ได้พบว่าการขาดสองสิ่ง ขาดองค์ความรู้
ครับ
กับการขาดเงินทุน แล้วทำยังไงที่จะให้ช่องทางการได้รับทั้งองค์ความรู้เนี่ยตรงกับลักษณะของอุตสาหกรรมที่เขาทำ
ครับ
กับการได้รับเงินทุนช่วยเหลือเนี่ยมันตรงกับที่เขาได้อย่างที่คุณวิทยาบอกว่าพอใช้มาตรฐานเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของของของ เอส เอ็ม อี รายเล็กๆเนี่ยถูกใช้อยู่บนข้อสอบยากๆแบบ เอส เอ็ม อี รายใหญ่
อืม
ก็เก็บดอกเบี้ยสูงๆ ถามว่าเขาจะรอดได้ยังไง รอดยาก
ถ้าว่าเกณฑ์นี่ขาดความยืดหยุ่น
ค่ะ
ครับ คือถ้าในในในมุมของผมผมมองว่า
ครับ
ในส่วนของตัว เอส เอ็ม อี เองก็ส่วนหนึ่งที่ต้องติดอาวุธให้ตัวเอง เตรียมความพร้อมทั้งในแง่ของธุรกิจในแง่ของการวางแผนบัญชีในแง่ของการแข่งขันทางการค้า
อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือในมุมของแบงก์เอง ก็น่าจะต้องเปลี่ยนการมองกลุ่มของกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
เป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้า
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ให้เป็นลูกค้า
ครับ
มันหมายความว่าแทนที่จะมองตลาดเป็น mass เขาจะเริ่มมองเป็น
อืม
segmentation
อืมอืม
เมื่อมองเป็น segmentation หมายความว่ายังไง หมายว่าเขาต้องเริ่มเข้าไปดู consumer insight ของกลุ่มนี้เขาต้องเริ่มเข้าไปดู
ครับ
consumer behavior เขาต้องเริ่มเข้าไปดู
ครับ
consumer lifestyle
ครับ ครับ
แล้วเขาจะพบว่า เฮ้ย เขาใช้ชีวิตยังไง ธุรกิจธรรมชาติเขาเป็นยังไง
อืมอืมอืม
ทำไมเขายินดีจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบรายวัน
ครับ
แกประหว่างดอกเบี้ยนอกระบบกับดอกเบี้ยในระบบ
อืม
ผมว่าเป็นแกปมันเยอะมากนะ
ครับ ครับครับ
ตรงนี้เขาสามารถทำกำไรได้
อืมอืม
เพียงแต่ถ้าเขาปรับ Product
ครับ
หรือปรับเงื่อนไขเข้าไปหากลุ่มนี้ให้มันชัดเจนมากขึ้น
ปรับตาม segment
flexible ตาม segment มากขึ้น ผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะช่วยกับกลุ่มเอส
ครับ
เอ็ม อี
ครับ
ถ้าเขาพบว่าเฮ้ยเขาทำได้เขาสามารถนำเงินกู้ในระบบได้ด้วยดอกเบี้ยที่ต่ำลง
ครับ ครับ
ด้วยวิ วิธีการใช้ชีวิตที่ไม่แตกต่างมากนัก
ครับครับ
ผมว่าเขาเดินเข้ามานะ
ครับครับ
คือขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงก็คือว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นภาคที่ที่มีหลายส่วนที่ยังอ่อนแอกว่าคนอื่น
อืม ครับ
ถามว่าถ้าจะใช้มาตรฐานเดียวกันโดยที่รัฐสนับสนุนเล็กน้อยเนี่ยเราคงผลักดัน เอส เอ็ม อี ให้เติบโตได้ยาก
อืมอืม
แต่ว่ารัฐเองก็ให้ความสำคัญบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับปัจจุบัน
อืม
แล้วจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยรัฐบาลพยายามที่จะหามาตรการช่วย เอส เอ็ม อี ให้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่ายังไงก็ มันเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้
ครับ
ช่วยในเรื่องการจ้างงาน ช่วยในเรื่องของการลงทุน
อืม ครับ
ลดปัญหาการตกงาน ลดปัญหาทางด้านพื้นฐานครอบครัว
อืม ครับ ครับ
เอ่อ เราคงยังต้องมีมีมือของรัฐช่วยประคอง
อืม
เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้ค่ะ
ครับ พอฟังถึงรัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยคุณวิทยามองว่า อ่า อ่า เงื่อนไขของแบงก์ พูดง่ายว่าหน้างานจริงๆของแบงก์ภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ย อ่า ให้เท่ากันไหมความยืดหยุ่นการเข้าถึงหรือโอกาสต่างๆ คือหลักเกณฑ์ของธนาคารประเทศไทยหลักเกณฑ์เดียวกัน
ครับ
แต่ว่าในหน้างานจริงๆเนี่ย
ครับ
ความยืดหยุ่นของรัฐหรือเอกชนของธนาคาร
แน่นอนผมก็คิดว่าทางภาครัฐจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่า
อืมอืม
นะครับเพราะว่าไม่ได้มองกำไรสูงสุดแต่เอกชนเนี่ยเขามองกำไรสูงสุดความเสี่ยงต่ำสุดเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นเขาสู้ไม่ได้
ครับ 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 ครับ
ทีนี้ในแง่ของภาครัฐเนี่ยผมก็ยังอยากจะเสริมอยู่นิดนึงก็คือว่า
ครับ
ในโครงการต่างๆที่ออกมาเนี่ยไม่อยากให้เป็นลักษณะของการให้เปล่า
ครับ
ควรจะเป็นการให้แบบมีเงื่อนไข
อืม
เช่นสมมุติถ้าคุณจะต้องการการค้ำประกันราคาผลิตผลเนี่ย
ครับ
คุณต้องดำเนินการในการปลูกพืชตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการพุชทางอ้อม
อืมอืม ครับ
ให้เขาก้าวเข้าไปสู่การเป็น smart อย่าง smart farmer
ครับ ครับ
หรือเพื่อให้ยกระดับมาตรฐานของสินค้าเช่นอาจจะคุณได้รับเงินกู้แบบนี้นะแต่ในระยะเวลาเท่านี้คุณจะต้องได้
ครับ ครับ อืมอืม
จี เอ พี นะ
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยเป็นการเป็นการทำให้กระตุ้นช่วยเขาหลุดพ้นจากการเป็นหนี้ถาวรเนี่ยฮะ
ครับครับ
โดยการให้เขาพยายามยืนด้วยลำแข้งแต่จะบอกเขาบอกว่าให้ความรู้อย่างเดียวให้คุณไปยืนแต่ไม่มีการ support ทางการเงินในระยะเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ยืนยาก
คือเรียกว่าสร้างเงื่อนไขให้เขามีพัฒนาการในธุรกิจของเขาด้วย
ใช่ ใช่โดยมาผูกกับการเงินทุนนี่แหละเป็นการให้แบบมีเงื่อนไข
อืม ครับครับ แล้วข้อสรุปของงานวิจัยเนี่ย เราเจอแนวทางที่จะมาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำมีหลายประเด็นไหมครับ
ถ้าเป็นข้อสรุปเนี่ยเรามองในเรื่องของการทำงานแบบบูรณาการ
ครับ
อืม
ก็ขอย้อนคำพูดเรื่อง one stop service
ครับ
ซึ่งควรจะครอบคลุมทั้งในส่วนที่ปิดความ เอ่อ ปิดช่องว่างระหว่าง
ครับ
องค์ความรู้ที่จะใช้ธุรกิจปัจจุบันกับธุรกิจที่โลกกำลังเปลี่ยนกับต้นทุนทางการเงินที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าต้นทุนทางการเงินที่เหมาะสม แล้วส่วนไหนที่ขาดภาครัฐ ช่วยประคับประคองเช่น
ครับ
บสยมาช่วยค้ำประกันนะ เพื่อทำทางเชื่อมให้แบงก์ยินดีจะปล่อยกู้ให้ แล้วทำอันเนี้ยอยู่ในเรียกว่าเป็น center เดียวกัน SME ก็จะได้โอเคมาตรงนี้แล้วได้คำตอบ
อืมอืม ครับ
นะคะ แล้วแล้วถ้าเราทำให้ center อันนี้เนี่ยมีอยู่ในทุกภูมิภาค
ทุกจังหวัดเลยป่ะ
คือถ้าทุกจังหวัดเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีศูนย์ประจำภาค
อย่างน้อยต้องมีศูนย์นะ ครับ ใช่
มีภาคแต่ปัจจุบันเนี่ยยังยังไม่ได้ลงลึกถึงระดับ
นะ ค่ะ
ใช่มันยังไม่มีบูรณาการแบบที่เป็น
ทุกจังหวัดใช่ไหมครับ
one stop service
คือคือต่างคนต่างทำเอางี้ดีกว่า
อืมอืมอืมเอาต่างคนต่างทำ
ใช่ครับ
ค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ
อืม
มีเยอะด้วย แต่ว่าเออมันก็ได้เรื่องนี้เรื่องความรู้
อืม
แต่เรื่องเงินเนี่ยก็คนค้ำประกันมีที่เดียว
อ่า
ครับ
ก็คือมีที่บสย
ครับอย่างนี้ต้องมีสิบบสยจึงจะ <laughs> แหมกำลังคุยสนุกเลยครับท่านผู้ชมเอ่อเป็นบทบาทของเอ่อกลุ่มบ้านบำรุงเมืองนะครับที่ไปหาคำตอบเรื่องความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ที่โอกาสในการเข้าถึง อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับซึ่งว่าแนวทางเหล่านี้ถ้านำไปสู่ในการแก้ไขปัญหาได้เชื่อว่าก็จะช่วย ทลายความเหลื่อมล้ำได้ขอท่านละ ครึ่งนาทีนะครับ เชิญคุณดุสิดาก่อนครับ
ก็อยากจะเรียนว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ อยากจะให้สถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพพอเนี่ยนะคะมาเป็นผู้สนับสนุนในต่างประเทศเนี่ยมีการทำกองทุนเพื่อ เอส เอ็ม อี ด้วยซ้ำ เราหวังว่าถ้ามีกองทุนเหล่านี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะได้รับเงินทุนดอกเบี้ยถูกเนี่ยน่าจะช่วยให้เขา สามารถทำธุรกิจต่อไปได้ค่ะ
คุณวิทยาเชิญเลยครับ
ครับก็ในมุมของผมผมก็อาจจะเสนอ สอง เรื่องไปที่สอง section ก็คือ government sector นะครับในแง่ของภาครัฐเนี่ยก็ก็อย่างที่บอกครับคือคือแทนที่จะเป็นการให้เปล่า อยากจะให้เป็นลักษณะของการให้แบบมีเงื่อนไข เพื่อเป็นการทำให้ SME เนี่ยมีความแข็งแกร่งด้วยตัวเองด้วยนะครับในส่วนของ private bank นะครับก็อยากจะให้เปลี่ยนเปลี่ยน mindset นะฮะเปลี่ยน mindset ในการมองกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มรายย่อยๆแบบนี้ให้เป็นลูกค้าจริงๆนะครับมีการ approach product ในในเชิงของ loan เนี่ยที่มันมีความตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายกับกลุ่ม SME รายย่อยให้มากขึ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าถ้าเขาสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยเงื่อนไขที่เขารับได้ ผมว่าเขาจะเดินเข้าไปในระบบ แล้วก็จะทำให้ SME ไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการผลักดัน จี ดี พี ของบ้านเราต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่านี่คือผลลัพธ์ของการหาคำตอบความเหลื่อมล้ำของกลุ่ม เอส เอ็ม อี ไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งของกลุ่มบ้านบำรุงเมืองในหลักสูตรปปลรุ่นที่ยี่สิบสามของสถาบันพระปกเกล้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับขอขอบคุณมากครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์